บนผืนแผ่นดินแห่งสระแก้ว จังหวัดที่เต็มไปด้วยศักยภาพทางการเกษตร วัฒนธรรม ธรรมชาติ และผู้คนที่งดงาม มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว สถาบันการอุดมศึกษาที่พร้อมทำหน้าที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นอย่างแท้จริง เราคือสถาบันการศึกษาที่เติบโตเคียงข้างชุมชน เป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนในทุกภูมิภาค เราน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อให้ประชาชนและนักศึกษาได้เรียนรู้แนวคิด เศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจการจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน เราส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ที่ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับองค์ความรู้สมัยใหม่ เพื่อให้ศาสตร์พระราชาไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว เชื่อมั่นว่าการศึกษาคือกุญแจสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เราจึงออกแบบหลักสูตรและกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรสมัยใหม่ การจัดการธุรกิจสมัยใหม่ นักบริหารองค์กรแบบมืออาชีพ รวมถึงการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อตลาดแรงงาน เราลงพื้นที่จริง ทำงานเคียงข้างชุมชน เพื่อถ่ายทอดความรู้และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้ประชาชน มีอาชีพ มีรายได้ และมีความมั่นคงในชีวิต เพราะเป้าหมายของเราคือ การพัฒนาคนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาท้องถิ่นให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ การพัฒนาของเราทั้งหมด สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goal หรือ SDG เราเน้นการจัดการศึกษาที่เท่าเทียมและทั่วถึง หรือ SDG 4 การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม หรือ SDG 10 การใช้ทรัพยากรอย่างรับผิดชอบ หรือ SDG 12 และการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ SDG 13 เราส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย ภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อให้การพัฒนาเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือพลังเงียบที่สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว จึงร่วมกับชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เช่น อาหารพื้นบ้าน สมุนไพร งานหัตถกรรม และผ้าพื้นเมือง เราเสริมพลังด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การตลาด และการสร้างแบรนด์ เราสนับสนุนการจัดกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม เช่น การแสดงพื้นบ้าน ดนตรี นาฏศิลป์ งานฝีมือหัตถกรรม และประเพณีสำคัญ เพื่อให้เยาวชนได้ภาคภูมิใจในรากเหง้า และใช้วัฒนธรรมเป็นทุนสร้างสรรค์ ในโลกยุคใหม่ ซอฟต์พาวเวอร์จึงไม่ใช่เพียงการอนุรักษ์ แต่คือการต่อยอดอัตลักษณ์ ให้กลายเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม ทุกก้าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว คือการเดินไปพร้อมกับชุมชน คือการพัฒนาที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และคือความตั้งใจที่จะทำให้สระแก้วเป็นจังหวัดต้นแบบของการพัฒนาที่มีรากฐานจากประชาชน เราสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ พัฒนางานวิจัยที่ตอบโจทย์ท้องถิ่น สร้างนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง และร่วมสร้างสังคมที่เป็นธรรมและยั่งยืน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว คือมหาวิทยาลัยของประชาชน เพื่อประชาชน และโดยประชาชน เราสืบสานศาสตร์พระราชา เรายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เราขับเคลื่อนการพัฒนาตามเป้าหมาย SDG และเราต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์จากอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อสร้างสระแก้วให้เป็นเมืองแห่งโอกาส เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นพลังของแผ่นดิน และเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับทุกคน